สวัสดีครับครับผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้จะมาทำการ Reaction กับคลิป Animator versus Animation อีกเช่นเคยผมนะ ก็มาถึงตอน short ตอนที่ สี่ กันแล้วตอนสุดท้ายของ Animator versus Animation ตอนที่ ห้า ผมนะเออก็อย่างที่รู้กันนะผมนะว่าจริงๆแล้วมันคือ สามสิบ นาที ผมแบ่งเป็น สี่ part ไม่เขาแบ่งผมก็เลย react ตามนั้น <laughs> ก็ตอนที่มีชื่อว่า The Showdown น่าจะเป็นจุดตัดสินของเนื้อเรื่อง The Chosen One และก็แก๊ง Power Ranger ผมนะ จะเป็นยังไงก็มาดูกันมา ก็ตอนที่แล้วรู้สึกว่าเออแก๊ง Power Ranger Stickman ตาม The Chosen One มา มันบินไปบินมาเหมือน Iron Man เลยบินด้วยไฟสองมืออย่างเท่ แล้วก็เช่นเคยผมนะโอ้โหมุมมองหรือว่าอะไรนี่ กราฟิกอะไรนี่ เอฟเฟกต์น้ำอะไรนี่ นี่อาจจะเป็น ผมบอกว่าตอนที่แล้วนี่คือดีที่สุดที่ท่านอารันเขาเคยทำมา อันนี้อาจจะดีกว่าดูแล้ว เฮ้ย อะไร โอ้ย ไม่พูดไม่จาต่อยเลย ดูเอฟเฟกต์อะไรดิ What the fuck โอ้โห กระโดดมาต่อย โอ้โห เสียงเอฟเฟกต์ What the fuck นี่กูดูดราก้อนบอลอยู่วะเนี่ย เฮ้ย นี่แหละ ว้าปล่อยไฟ เปิดมาไม่ต้องอะไรมากผมนะ บวกกันเลย อืมไม่ต้องลีลาสุภาษิตอู้หู laser beam แล้วดูเอฟเฟกต์นะเมื่อกี้มันอะไรกันเนี่ย What the fuck โอ้โหเข่ากระแทกทีไปยิงปิ้วปิ้วดูมุมมองอะไร นี่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัว Stickman แต่เป็นตัวคนธรรมดาคงอลังการกว่านี้ ขนาด Stickman มุมมองยังแลดูอลังการได้ขนาดนี้ โอ้โห แต่โฆษณารอแป๊บหนึ่ง <laughs> ก็แถบ เอฟเฟกต์น้ำอะไรดีมากเลยนะ What the fuck <laughs> อลังการเกินไป มันก็สู้กันมันนะ แต่ผมทึ่งในแอนิเมชันแล้วก็ภาพกราฟิกอะไรมากเลยตอนนี้ โอ้ไอ้นี่มันโกรธมากผมนะ เออ Chosen One บอกกูโกรธมาก อ๋อ ไอ้บ้านหลังนี้ ผมจำได้แล้ว ผมจำได้แล้ว ไอ้นี่ใช่ไหมที่อยู่ในเสื้อส้มที่ผมซื้อมา เออจะได้แล้วบ้านที่มีดาวเทียม ฉากนี้เลยนี่หว่า เออ โอเค โอเค ได้รู้เรื่องแล้วว่าเสื้อที่ตูซื้อมาคือเรื่องอะไร น่าจะเป็นนี้แหละผมว่า <laughs> เออ บ้านหลังนี้คุ้นๆมาก <laughs> อย่างนี้นี่เอง โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห แมงมุมอีกบานเลย พร้อมจะปล่อย อืม โอ้ วะ นี่ อะไรแล้ว คืออะไรอะโอ้ชะปะอะไป อะ เปิดช่อง เออ ผมก็ว่าอยู่เห็นว่ามันคือช่องอะไรไม่รู้ขณะ Chosen One บวกกันนะผมนะพวก Stickman บอกเราจะไม่ยุ่ง <laughs> โอ้โห มันบวกกันอยู่ขนาดนี้ โอ้โห โอ้โห นึกถึงนารูโตะตอนนารูโตะสู้เพนเลย ฉากแบบนี้ <laughs> โอ้โห เลเซอร์ยิงไฟ โอ้โห อา เข้าไปในวงกลมนั้นมันคืออะไร เอาเอาหลุดออกมานอก <laughs> หมอมันคือวงกลมออกมิติเหรอหลุดออกมาอยู่ในนอก YouTube นี่เนี่ยชื่อตอนก็แบบนี้เลยอืมเป็นวิดีโอเลยเกลอย่างเท่ไปอืมชุดเส้นวันนี้รู้สึกว่าจะ เออ การจะบอกว่าได้เปรียบแต่ว่าไม่ใช่แล้วโอ้ย ฝีมือทั้งคู่เนี่ยพอๆกันนะผมนะชั่วอะไรเราปล่อยมาที่ Reddit ครับผมนะเยี่ยมเว็บต่างๆนี่ต่อไปไปเว็บนู้นบ้าง Google เออเบสิกดีนี่เนี่ยชั่ว มาอะไรที่ Twitch นะ Twitch ที วี เข้าใจไหม Wikipedia ก็มาหาข้อมูลอะไรก็ว่าไปมันหรูจริงๆอะเนี่ยโอ้โห Discord โอเค ไม่นับที่ไปนู่นมานี่เอฟเฟกต์อะไรอลังการตลอดยังไม่หยุดอลังการโอ้โห What the fuck จับหัวมาต้องทุบลงไปในน้ำ ชุดเส้นวันโดนเล่นครับผมเนี่ย นะ อะไรกันเดี๋ยวโอ้ยมันจะมา อย่าทำอะไรบ้านตู เจ็บเลี้ยงไม่รู้อืมอืมเหมือนเทียงไม่รู้ผมเนี่ยโอ้ยแอบเนียนเนียนมาก เออจะส่งดอแล้วนะอ๋อปิดอืม ไอ้นี่คืออะไรตลก อ๋อวัดเพื่อ โอ้ มันคือกำไลพลังมืดอะใส่แล้วมีพลัง What the คืออะไรวะ โอ้โห What the นี่แหละคือพลังแห่ง Gauntlet Black <laughs> กำไลดำ <laughs> ว้าโอ้ยใส่ปุ๊บแม่งเก่งขึ้นเลยเหรอ laser eye ลากเลเซอร์มาแก้วอย่างเท่เวียงไปอ่ะโอ้โห นี่แน่น้ำแดงสังหารชั่วหลบได้ What the fuck Animation มันดีเกินไป ผมนี่ตั้งสมาธิไม่ได้เลย อือหือน้ำแดงมันจะมันจะว่าโอ้โห พุ่งขึ้น What the fuck เออเหอ เราเห็นแต่พวก Minecraft ฉากเดินแบบ สอง ดี ผมไม่เคยรู้เลยท่านอลันเขาโปรได้ขนาดนี้ นี่มันยิ่งกว่าอนิเมะหรูๆหลายเรื่องเลยเนี่ยแอนิเมชัน <laughs> แบบ what เออผมชินกับแค่เดินไปเดินมาแบบสองมิติเจอสามมิติเข้าไปนี่แทบร้องโอ้ อืมเก็บใส่ ถังขยะเซ็งเป็ด ใช้ไม่ได้อ้าวเฮลคืออะไร แต่จะเฮลยังไง Windows ยังพังอยู่เลยอืมปิดแม่งเก็บต่อ เอ้ ได้โปรดโอ้ เดี๋ยว นั่นมันรูปชุดเส้นวันไม่ใช่เหรอ ฮะ ชุดเส้นวันขอความช่วยเหลือ What <laughs> มันใจกล้ามาขออย่างเงี้ยเหรอ อืม จะเปิดแอปนี้ในเครื่องคุณไหม อืม เขามีปัญหา เขากำลังตกอันตราย โอเค กดเย็ดก็ได้ มีอะไรเลย อืม โค้ดมาใหญ่ อ๋อ พิมพ์ขอความช่วยเหลือ <laughs> โอ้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 ทำอะไร อืม สีเหลืองนี่ยังเก่งข้อมูลเหมือนเดิม โอ้ นี่เข้ามาดูได้ผมนะ อ๋อ เป็นจอแล้วก็สร้างโอ้ โปรแกรมสร้างเมาส์ให้เลยครับผมนะ เพื่อให้เมาส์ช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ เมาส์สามมิติ ดีมาก อืม มา นี่หวดด้วยเมาส์ลากจับลากมาทุบทุบโอ้โห ภาพจริงมีแค่นี้ผมนะ ใช่เราเราเคยเห็นแต่แบบนี้ไงเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ <laughs> เออเคยเห็นแต่อยู่ตรงหน้าจอ ไม่เคยเห็นข้างในข้างในแบบสามมิติแบบนี้สุดยอดมาก ต่อยเตะโอ้โห อืมแพ็กทีมมา ตัวเมาส์ดันขึ้นไป เออ ดันขึ้นไปตบแล้วก็เป่าไฟเอ้าอะไรเราโอ้โหเท่ไม่อย่างเท่เลย นึกว่าโคคูแบ็ก ดาบมือเลเซอร์โอ้โหฟันเมาส์แต่เมาส์ไม่เป็นไรใช่ไหม อืมอ้าว ทำอะไรอืมอะไรเรากันให้ได้ เมาส์นี้เป็นอมตะพาไปแล้วพาไปไหนลากออกไปแล้วจะลากไปไหนโอ้จุ๊บหายไปอ๋อออกไปนอก window <laughs> เอาเวรกรรมนี่ล่ะโอ้เอาไอ้ตัวนั้นหล่นลงมาทุบหัว เป็นยังไง โอ้โห มันมันหรูเกินผมไม่รู้จะทำยังไงโอ้โหต่อยเตะลากมาจับอืมอืมเรื่องจริงจะเป็นแบบนี้แหละข้างในนี่โคตรหรูโอ้ยปล่อยพลังรัวๆอืมนี่มันยิ่งกว่าดราก้อนบอลนี่นะจริงๆเออ คือเฮียแกก็ทำได้ขนาดนี้เลย เพิ่งจะรู้ว่าทำได้ขนาดนี้ ไม่ไปอยู่ในสตูอนิเมะญี่ปุ่น <laughs> มันรู้ว่าอนิเมะหลายเรื่องจริงนะพูดตามตรงนี่ไม่ได้โมเลยเนี่ย โอ้โหลุกขึ้นมาอะไร ฮะไอ้เจ้าโอ้เรียกพวกแมงมุมมาแล้ว <laughs> แมงมุมลบได้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอ ลบเมาส์ได้ปะ อุ้ยมาอืม what the what the นึกว่าดูดราก้อนบอลมูวี่อยู่นะขนาดอารมณ์ระดับนั้นเลยนะว่าได้ โอ้โห สามมิติหมุนไปหมุนมา โดนต่อยไปฮะ นี่นะใจเมาส์แม่งแล้วก็แมงมุมมาลุมกัดจะทำลายเมาส์ผมเนี่ยอ้าว แม่งทำลายโปรแกรมหายไปเลยด้าโดนปิดแล้วเอ๊ะสีส้มทำอะไร วิ่งไปไหนสีส้มไม่ทุกจะไม่ยืนดูอย่างเดียวต่อไปแล้วอืมทำอะไรไอ้นี่โอ้ยเวรกรรมเอ้ยชุติวันอ๋อชุติวันโดนอืมสู้อยู่จ้าชัวหลบ ไม่ตาเลเซอร์ที่ใช้ได้ตลอดโอ้โหแต่โดนลุมถึงอยู่ผมนะโอ้ เป็นไงล่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอย่า มาสู้ตู อะไรเนี่ย เออ <laughs> สี่ตัวบอกทำอะไรวะตัวส้ม จะไหวเหรอ อืมเข้ามาดิอ้าว อืม เอาจอฉันจัดการเองโอ้โหอย่างนี้เองไล่เพื่อนเฮ้ยพวกกูช่วยด้วยโอ้ แก๊ง Power Ranger มาครบแล้ว มาเอื้อ จะสู้ได้ยังไงอ่าอู้ยจิมตาย เพื่อนแดงเนอะตายหาไป โทษทานสีเหมือนตูเองต้องไปก่อน <laughs> ทำไม หูหายไปเลยผมนะจิ้มแล้วสลายหายไปเลย เฮ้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  หน่อยแม่งเลวมากสู้มันโอ้จะเอาแหละชุดเส้นวันตัวยังสู้มาแล้ว <laughs> จะสู้ยังไงพวกเองฮะอืมอืมโอ้ยมีการสวนได้หนึ่งทีสีส้มบอกสวนได้หนึ่งทีกูพอใจแล้วคนอื่นยังต่อยไม่โดน <laughs> อะไรหลบได้หมดเอ้แหละอืมโอ้อีกตัวหนึ่งยาอย่าจิ้มอะไรจิ้มแม่งก่อนเลยอ๋อ no ยัง อย่าทำเพื่อนตูต่อยต่อยต่อยอะไรจิ้มแม่งอีกตัวไม่ไม่ไม่อย่าทำอ้าวแล้วจิ้มอีกตัว ตายกันหมด โอ้โหชุดซีวันยังยุ่งกับแมงมุมอยู่ผมนะโอ้ สีส้มบอกมันหมดหวังแล้วเหรอ ไม่มีอะไรที่เราทำได้งั้นเหรอโอ้ เย้ มันจบแล้วไอ้หนู เฮ้ไม่เยอะเออเออมันจบแล้วเวรกรรมเฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ยมันจะอา แสบแทนไม่วะ เอ๊ะอืมทำไมไม่หายไปจิ้มแม่งเลยทีนี่อ่ะอ่ะ อะไรวะนี่อีเด็บอกให้หายไปเจ็บเจ็บแม่งจะหายไป what the fuck ไม่อ่า เจ้า โอ้ยก็ยังไม่ยอมตาย ทำไมแกถึงไม่ตาย nano machine สัตว์เอาไม่ใช่ อืม มันไปถึกมาจากไหนเอาล่ะเปิดได้แล้ว เว็บต่างๆทุกเว็บ Twitter Google หรือ Twitch เข้าไปจัดการได้หมดหมดเลยไม่ต้องดูกันนะทั้ง YouTube Google Twitch ไม่ต้องดู โอ้ฮิวได้ What the fuck สีส้ม เออเชื่อเฮ้ออะไรเว้ย what how how มึงเก่งได้ยังไง how โอ้ยกลายเป็นร่างสีส้มอัตตาเห็นแกได้ เอ้ยยืนเฉยๆเลยแน่ อัตตาเห็นแกได้โอ้ย เฮ้ยอย่ามาเก่ง มันเก่งได้ยังไงอย่า โว้ พลังฟิสิกส์นี่แน่ไปหมัดใส่แล้วก็บินได้แล้ว how ได้ยังไงทำไม <laughs> ไม่เข้าใจก็หล่อดีแต่ว่าเพราะอะไร what โอ้ what the fuck อีกูเทพสุดเนี่ยใครบอกชุดเส้นวันเน่ what the fuck how ได้ยังไง โอ้โหเลเซอร์อย่างเท่ เลเซอร์ทรงพลัง ปาดภูเขาระเบิด โอ้โหอลังการงานสร้าง เก่งได้ยังไงวะสีส้ม <laughs> เออ นั่นคือพลังทั้งหมดที่ฉันมี เออ ได้ไงวะ <laughs> อืม ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าสีส้มนี่เป็นตัวที่ทางอะไรเขาวาดเองป่ะ แต่คนอื่นมันจากโปรแกรม stickman อะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ทนเท่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น โอ้แล้วชุบได้ด้วย นี่มีพลังชุบเพื่อนได้ What the hell นอกนั้นผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเก่งขนาดนั้นนะผมนะ เอ๊ะ กูกลับมาได้ยังไง เย้ โอเค เมาส์ อ้าวหวัดดีเมาส์ <laughs> ลากไปไหนวะเนี่ย สีส้ม อืม เออ หมดพลัง อย่างเท่ เอาสีส้มกลับมา มันแค่ มันแค่หมดแรงนอนใช่ไหม หรือแม่งตายเลยวะเนี่ย อ๋อ โอเค หมดแรง <laughs> กลับมาแล้ว เออ เออหวัดดีโอ้ย <laughs> เฮ้อ เฮ้ย กลับมาได้ยังไงแล้วกูวัดดะเกิดอะไรขึ้นวัด เอ๊ะ ไม่ตาฝาด ดีมากเลยเพื่อนเอ๋ย ก็ยังไม่รู้ว่ามันทำได้ยังไง <laughs> เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อืม อืม ก้มกราบ แวะ <laughs> ทำไมเลย เอ๊ะ เออ อ้าว จับเมาส์ไปแล้ว อืม ขอบคุณ ไปแล้วนะ บาย น่าจะขอบคุณที่เราช่วยจัดการตัวแดงให้ อืม ออกไป พาลอยออกนอก Windows The End ครับผมนะ What the fuck เดี๋ยวนะ ถ้าตัวส้มมันเก่งขนาดนี้ เนี่ย ขึ้นวิดีโอมาพอดี ในแอนิเมชัน Minecraft มันก็จัดการมาเต้ <laughs> กะแค่ทานอสวิทสองบล็อกนี่ คงไม่ขนาดตัวส้มร่าง full power ร่างนี้แล้วมั้ง เออ ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมตัวส้มแม่งถึงได้มีพลังเก่งได้ขนาดนั้น ไม่โดนลบเลยนะ ก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการที่ Stickman มาจากโปรแกรม แต่ว่าตัวส้มท่านอลันเขาวาดน่าจะประมาณนั้นหนึ่งอย่าง นอกนั้นไม่รู้ผมนะว่าทำไมมันเก่งในขนาดนั้น แล้วพอโชว์นี้มาพอดีก็บอกมันไม่โชว์เทพร่างนี้ไงเออไม่ใช่ร่างนี้ใช้ร่างนี้นี่น่าจะตายแล้วมั้งสู้ไม่ได้หรอกดูแล้ว <laughs> ร่างนี้มันเก่งกว่าชุดเส้นวันร่างอัตตาตัวส้มอัตตาเห็นแกได้นี่มันเก่งกว่า <laughs> ชุดเส้นวันเยอะเลยเคลเออแต่ก็อย่างที่บอกไปผมนะนี่จะเป็นตอนที่หรูที่สุดเท่าที่เคยดูมาท่านอารันเบเกอร์ผมนะหรูจนบอกได้เลยว่าหรูกว่าแอนิเมชันหลายเรื่องที่มีนะตอนนี้ซะอีก เออแอนิเมชันที่ดูมาไม่มีอะไรหรูเท่านี้มาก่อนเลย คือเขาทำได้ขนาดนี้เลยนะ เออ ผมเห็นก็อย่างที่บอกไปเคยเห็นแต่สองมิติไหมครับแอนิเมชันไม่เห็นสามมิติหรูหราขนาดนี้ เฮียแกน่าจะไป ทำงานเป็น animator ที่ญี่ปุ่นเนี่ย <laughs> ทำได้ขนาดนี้ มานั่งทำ stickman เออ แต่ก็รู้ดีครับผมนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้เดี๋ยวใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมและเป็นไงผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดู part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะ ใครอยากผม reaction อะไรต่อก็ทิ้งกดคอมเมนต์ล่างได้สำหรับนี้ก็ไปก่อน goodbye my good night พิว